ไว้ไว้ไว้
ต่อมา
เฮ็ดจังไดนะ เออนี่นี่ไอ้นี่นี่
ใส่
นี่ต่อนะ ปอบริยานเนาะนี่เนาะ
เอาตัวใหญ่นี่ให้มัน ใหญ่นี่
ตัวใหญ่เจ้ากินตัวใหญ่เออไปมัน
เออเดี๋ยว
โอ้
นี่
ตะตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยากนะมากากินนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยขี้งอตาเอ้ยใบเด
ค่อย้ออกก่อนค่อยก็เชียวได้
จะบอกถุงยางผูกใช่บ่
ไม่จ้านะมึงจีบนะไม่จ้านะ
เอาวิธีวิธีหาหางโตเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยจะปากเอ้ยใบ
ไอ้ต่อไอ้ต่อมาแล้วลูกตัวแต๋ว
จะปาก จะปากต่อไปสิกินนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เออไปได้เอ้ยมึงเด้อตาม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 ได้เด้อ
ตามมัน
จะต้องเด้อไอ้ตุ้มมือเจ้าไม่นะไว้แท้จะเฮ็ดจะเฮ็ด
อ๋อ อ่าเห็นบอกมันถิ่มเลย
มาก่อนมาก่อน
อยากกินปลาก่อนอยากกินต่อ
ข่อยบ่ให้ปากจังว่าให้มันกินก่อนนี่ให้มันกินสิ้นก่อนนี่แป๊บนึง ข่อยสิพาข่อยกับไอ้เทิดสิพากันไปหาหังมันนี่ อย่าปากเอ้ยอย่าปาก โอ้ย นี่เลยพี่น้องเอ้ย
งองแงงงองแงงลองกองแกงวิ่งมาน้องทะละน้องกองแกง
เอ้ยอย่าปากเอ้ยโอ
งองแงงงองแงงงองในชีวิตเธอ
้ย
ขอตัวอะไรกลับไปเป็นมะเร็งกิงกัง
เมียก็
เมีย ผู้เป็นผัวกำลังตั้งใจอยู่เนี่ยโอ้ยมึงก็แต่นั่น
น้องตุ๊กกี้
น้องตุ๊กกี้ว่าสันได้ หอมกุ้มกุ้มพี่น้องเอ้ยสองผัวเมียพากันกินปิ้งป่า อืม
โอ้ยเบิดเบิด
พวกก็ไม่ได้กินแล้วเรายังให้ว่ากินหมดเลย
<laughs> โอ้เนาะลมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะลมคือฝนสิตกจังใดจังหนึ่งนี่แหละ
เจอยา
อืม นั่นแหละมื้อนี้ก็ได้ พา เอฟ ซี มา หาทางเอ้ยใบกับไอ้เทิด
มันอยู่เขาจัก
อ่า พายุเนาะ ยันพายุเข้าพอแฮงอืมทุกคักเด้อบ่เอ้ยฮักเอาฮักเอาน่ะ
ไอ้มันตกละ ด้วย
ปาด
จะก็บ่วิ่งหมดเลยนะ
อือหือกินถึงเวลากินแล้วต้องกิน อืม
หมาแท้หมาหน่อยคน
อืม อ่า
เอ้เห่าไปทางไหนฮะ
ผู้ลูกกระดุกรู้ได้เพิ่นก็ได้ได้ อืม เอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนำกันพุ่น พุ่นสิไปช่างระบาดนี่ก้างปลาขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ
ยันมาค่อยคาคอ
โอ้คือบ่ถิ่มสิไผนี่เอ้ย
บ่
ฮะ
แค้วค่อย
แข้ว
แค้วข้าวค่อย
แข้วขาวบ่ก้างปลานั่น
เอ้ย
เสียบไปที่เดียวจะได้ก็ตัวเองลงเหยียบมันดอก อืมแห้งไปเป็นครับเนาะ อืม คนแห้งไปเป็นพี่น้องเอ้ย เด้อ เอาเอา คือชีนี่นี่แหละพี่น้องทางสามีหน้าก็ได้ อืม กินชมแน่แก้บ่
เก่งงเนี่ย
แก้ง่วงเนาะอ่าแก้ง่วงนอนน้ำแน่ว่าซั่น เมื่อนี้น่ะ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิมาแต่เช้าอยู่แต่ว่ามาแต่บ้านแน่ก็ได้บ่ได้มา อ่าพร้อมหมู่เนาะ อ่าพุ่นแหละเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละเดี๋ยวสิมาแต่ช่วงเที่ยงๆเนาะ อืม อ่ามายังกันนั่น ปัดเพิ่นจักอ้อนเนาะ บัดจะเพิ่นจักอ้อนผัวได้ฮะ เออ เจ้ากับ คันคันบ่อยากให้เมียให้เจ้าต้องปิ้งปลาไปนี่ให้กินซุมื้อได้ไอ้เธอเด้ย เออ อืม
มันกินจะไทยพี่นะ
บ่
พังควมเลยติ
เอาไว้เบิ่งบ่
เออ
เอาไปเบิ่งน้ำ อ่า หางปองหางปลา ปอ
กินเนี่ยปลาเลยไหม
ให้นายไปแย่ไปกินได้ไหม
ทีดีเนาะ
เนาะ
ก็บอกทีเดียวจิตตรงไหน เนี่ยสารเหนียวออกแม่เลย
มา
ใช่ปะ กินบ่แล้วนะ โอ้
บ่ให้เดือ กินเบิด อืม ถึงเวลากิน
หาปลาเด้อวันนี้เด้อ หาปลาให้เมียเด้อวันนี้เด้อ
ไอ้เธอได้อุกใจอยู่จะไปหาปลาอยู่ไสไปซั่นน่ะนะ อืม
นี่อยู่ในน้องไอ้เติร์ดไหน เราไม่มาไปหาปลา
เธอเลย เธอเลย น้องเธอเลย
นี่น้องอันนี้เขาก็ให้ใส่กินปลา
โอ้ยบ่แม่นเขาเจ้าเลี้ยงบ่อ้าย ฮะ
เขาไม่ได้เลี้ยงคอยซื้อมาปล่อยปลาเนาะ
แม่นบ่ เออ
ปล่อยเลยเลยเลย
คอยมากินปลาแหละโทรคอยซื้อมาปล่อย
อืม พุ่น
ระวังกลางได้เลย
บอกกลางมาคาคอเลยหรอก
อืมเนาะ ระวังกุ้งระวังก้างเด้อเนาะ พอตัว
คักกันเลยนี่
คอยบอกนะไอ้เถิดก็ว่าคอยมากินกระดูก รู้ลงพุงนะไอ้เถิดซื้อปิ้งไก่ซื้อขาไก่ให้คอยกินคอยมากินคอยจะกินกระดูก
สิ้นมันบ่กินติ
อืม
เอาแล้ว โอ้ยยำกะคักเด้อยำกะคักเด้อจังหน่อยไอ้เทิดเด้อนี่ออกให้น้องแน่เด้อนี่ <laughs> เนาะ จังหน่อยออกให้น้องแน่ไอ้เทิดเด้อเด้อนี่อืม
เลยไป
อืม
จะไม่ได้ไปใช้เบ็ดบ่เลย
บ่
อืม
จานอยู่บ่กบเมื่อคืนนี่
เออ
ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่ติ
ใช้กบน่ะ
อืม
ไม่ได้กบ
อยู่ไส
อยู่ทางผม
เอออยู่ทาง
เออป้า
ได้ได้อยู่บ่เลย
ได้สี่โต
ได้สี่ตู่ติ
อืม
อืม
เอาไปขายได้เลยเด้อ
เลย
มื้อหน้าเราไปใช้ไปกบบ่
ไป
ไปบ่
ใช้เป็นอยู่บ่คนนี้นะ
อืมใช่เป็น
อืมบ่ย้านขี้จีเดือนบ่
เจ้าและยันกี่เดือนนะ
ให้เจ้าได้จับให้เจ้าจับข่อยสิพา
บ่ยาก
เอฟ ซี
ไอ้จิตยันกี่เดือน
ย้าน ข่อยสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งนำ
เอ้ยไอ้เติร์ด
บ่แพ้ไอ้เธอเถอะแม่นแม่นเอ้ยไปเอ้ย
เออ ไอ้เติร์ดไม่ได้ยันกี่เดือนเนี่ย
บ่เอ่อบ่ข่อย
เอ้ยไป ฟังน้องเว้านะ ตั้งตั้งแต่น้องมาอยู่กับเพิ่นบ่เคยการเขียนให้กินได้เอ้ยไป
นะ
นั่น
บ่แพ้เมียได้พวกแน่
อืม
บ่แพ้เมียได้เอ้ย
นั่น นั่น
บ่แพ้ผัวเจ้าซ้ำ
อย่าจะเอาไปเรียนปะ
อ๋อเปลี่ยนเลย
เจ้ายังสิอยากได้อยู่บ่แบบนี้ยังอยากเปลี่ยนอยู่
เออ
ขี้ข้านได้บ่จิตนะ
โอ้ย ขี้คร้าน
ที่ขันยากไปเฉลียง
เออ
โอ้
ตายแล้วดิเนาะอืมเจ้าสิเลี้ยงไปไดเจ้าสิหาหยังให้กินบาดนี้
จะหายังไงกิน
ค่อย สิหาหน่อไม้ให้กินคู่มือ
โห
ก็พอขึ้นได้นะ
พอคืนค่อยปัว
อู้คักแน่นะ
ยันมีนาบ่มากปัวเฮามันตี้ไอ้จิตเราเป็นคนรวยและพัวเฮาเป็นคนถูก
โอ้โห
คือการเออทุกข์คือกัน
ข่อยก็บ่ได้ด้วยข่อยก็
บ่จะมีรถใหญ่
รถใหญ่ก็
รถใหญ่รวยรวยแล้วบ่ซะ
รถใหญ่ก็สร้างชมนำกันกับทางมีนานี่คันบ่มีมีนาก็บ่ได้คือกัน
น่า
แม่น
แล้วคอยไอ้เถิดนั้นถ้าบ่มีคอยก็บ่มีเขาบ่ช่วยเหลือคือกัน
เออก็มันก็ต้องแบบอันน่ะซ้ำๆกันหั้นแหละเนาะ
น่าเฮ้ยมาเจ้าข้าคอเลย
ท่านบ่เอ้ย
มันกินกระดูก
แม่นซะบ่
ทิ่มแล้วให้มันน่ะ
ใส่บ่ได้ค่า
น้ำหากออกเลย
ไม่ค่ะบ่
เออบ่ได้ค่า
มันห่างออกเนาะ
อืม
มึงอย่ากินอีตุกกี้
ตุกี้บัดนี้ เออ
กินจนบ่เหลือกระดูก
เนาะคนมาฉันกินปลาบ่เรือหยังเลยนี่
ไปไปใส่เบ็ดปลาไป
บ่
หมอ
เขายันปลาขบเคยกินปลา
เอ้ย
ยันปลาโคบ
เนาะ
เอ่ยไป
อืม
เคยกินปลา
ปงได้ ปงได้เล็บนะ
เคย เคยกินปลานี่เขาลงน้ำนี่ปลาอะไรครบเคยได้แท้
เจ้าได้ยันปลาได้ครบบ่
ปลาไหลกบก็ยานนะก็ยานปลาตรามบ่ได้ไหลกบกินคนนะ
เออ บ่มีดอกปลาสลามสิอยู่แถวนี้
บ้าอืมก็ยานนะ ไปไปเมืองไทยมาได้เลยปลาสลามจะเต้นครบก่อย
เอามื้อนี้มื้อนี้พากันกินยาอยู่บ่กินอยู่บ่ยานั่นน่ะกินนะ
กินแล้ว
เรากินแล้วไอ้
เออ โอ้ แต่ว่ายานี่มันเป็นคาบเที่ยงนำบ่ คาบเที่ยงกินแล้วยังบ่ได้กินจัง อ๋อมีแต่สองคาบ้
โอ สองสาม
คาบเช้าคาบแลง โอ้
เนี่ยเรากินมันจะแซ่บมันเลย
สิบ่
กินขี้ปลา
ขี่มันก็ไม่เดือชบ
จะกินน้ำคอนะ จะกินน้ำลายน้ำคอนะ
อย่างอื่นน้ำลายยังอยู่ เบิ่งเขายอมเจ้าดิคำว่าเจ้ากินนี่
กินได้บ่กลางมันเอ้ย
เออ ทิมเสียไพ่เด้อคำว่าบ่กินนะเอ้ย อืมเฮ็ดคือเผ็ดนี่ได้กินปิ้งปลาบ่ได้มีอันนั้นมาพริกก็ได้ <laughs> กินปิ้งปลาบ่มีพริกเฮ็ดคือเผ็ดนี่ได้
เป็นอยู่บ่ขุดขี้กระเดือนน่ะ
เป็น
ใช้ขุดให้น้องเบิ่งดูกินกินแล้วแล้ว
บ่
บ่
ก็ได้
อืม
สิไปใช้กิน
คอยกินเดียด <laughs> คอยกินเดียดกินกระเดือน
แน่
น้องน้องสิจับเองดอกไป
บ่นะ
อืม
กินหน่อยก็ไม่ได้ล้างมือ
อืม
น้องสิจับเองดอกไป กินกินแล้วนะน้องชวนน้องไปขุดเลยนะ
บ่ บ่
สิเอาเมื่อขุดอันนั้นเมื่อใส่ เบ็ดกบได้
ไปคุบรถเจ้ากับไอ้จิตอ่ะและ
อืม
อ่างไอ้จิตพอมานี่นี่ไอ้จิตนี่นี่
ข่อยจับบ่ได้เด้ข่อยบ่เคยจับเด้ข่อยน่ะ
ใส่เอื้อยใบได้เนาะ
ข่อยบ่เคยจับข่อยน่ะ
เอาไปปิ้งอีกแล้วกัน
อ่า เออ
มันลงบ่ได้เลยนะ
ฮึบๆลงบ่ได้ย่านบ่นะ
เออยาก
ย่านเนาะอืมวางโตเด้อโตโตโต บ่ย่านบ่ โอ้มันสิโตดเนาะอืม
มันมาต้ามันจะกินอาหารเนี่ย
แม่นบ่มึงนี่ เขาว่าเอาอาหารให้มันแล้วก็ เห็นหางมันหั่นนะ
อืม
โอ้ยมึงนี่แม่โตนะ ระวังเด้อมันคุบมันจังหน่อยตาปูตาปูนี่
อ้าว <laughs> มันจะกินอะไรมันกินน้ำ
โอ้ยมึงนี่จะบ่ย่านบ่
มันจะไปเลย
จะบ่ย่านบ่นี่
มันมัน โอ้ย
ฮะ
มาไล่ต่อนี่เฮ้ย
มามาไหนโตนี่เฮ้ย
นี่เฮ้ย นี่นี่
มึงได้โตนะมือน่ะได้ไปได้ไหม
เอาให้มันตัวใหญ่เนี่ยให้ตัวใหญ่เนี่ย
มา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 
ตอนนี้ไง อะไรมาไล่
ให้ก็ ผูกถุงยางใช้เขาว่านะ
เออผู้ทงยางใส่ได้
เบิ่งเด้อติดตามเบิ่ง อย่าจะตีมันนี่
เบิ้งเฮ็ดไอ้
บ่ให้ไม่
บอตีคอยสิจับแล้วคอยสิเอาออกตัวมันตอดนะแล้วก็ปล่อยมันไปมึง
บ่บ่บ่ วิธีเอาต่อนะอย่าเผาเด้ออย่าเผาอย่าเผาอย่าเผา
บ่ ให้มันกิน
อ่า เฮาเฮาเฮานำดิเฮานำดิอ่าไว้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 
น้ำมัน <laughs> ตอมมา
เฮ็ดได้นะ เออนี่นี่ไอ้นี่นี่
ใส่
นี่ต่อนะ ปอบริยานเนาะนี่เนาะ
เอาตัวใหญ่นี่ให้มัน ใหญ่นี่
ตัวใหญ่จะกินตัวใหญ่เออไปไป
เออเดี๋ยว
โอ้
นี่
ปะปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยากนะมาปากกากินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยขี้งอตาเอ้ยใบดิ
ค่อยออกก่อนคุยกับเชียวเด้
จะบอกถุงยางผูกใช่บ่
ไม่จ้านะมึงจีบนะไม่จ้านะ
เอาวิธีวิธีหาห้างต่อเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยจะปากเอ้ยใบ
ไอ้ต่อไอ้ต่อมาแล้วลูกตัวแต่
จะปาก จะปากต่อไปสิกินนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เออไปได้เอ้ยมึงเด้อตาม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 ได้เด้อ
ตามมัน
จะต้องเด้อไอ้ตุ้มมือเจ้าไม่นะไว้แท้จะเฮ็ดจะเฮ็ด
อ๋อ อ่าเห็นบอกมันถิ่มเลย
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
อยากกินปลาก่อนอยากกินต่อ
ข่อยบ่ให้ปากจังว่าให้มันกินก่อนนี่ให้มันกินสิ้นก่อนนี่แป๊บนึง ข่อยสิพาข่อยกับไอ้เธอสิพากันไปหาหังมันนี่ อย่าปากเอ้ยอย่าปาก โอ้ย นี่เด้พี่น้องเอ้ย
งองแงงงองแงงบลองกองแกงวิ่งมาน้องทะละน้องกองแกง
เอ้ยอย่าปากเอ้ยโอ
งแงงงงง้งงงในชีวิตเธอ
ย
ขอตัวอะไรกลับไปเป็นมะเร็งกิงกัง
เมีย
เมีย ผู้เป็นผัวกำลังตั้งใจอยู่เนี่ยโอ้ยมึงแต่นั่น
มันกำลังกัดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเป็นต่อพวกเขาเป็นแตนนะโอ้ยคอยต่อแตนแรงมึงเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้ออีดีได้พี่น้องเวลาเขาเห็นมันขาบไปนี่เขาต้องตาม
ฮะ
ได้เห็นนนะหังมันนะ
อืมบ่แม่นต่อนี่นะแมงใหญ่
ไม่ใหญ่ <laughs> ยอมแล้วข่อยต่อแล้วนี่นะ
แมงใหญ่
ไม่ใหญ่เจ้าบ่นี่เอ้ยไปได้เอ้ยมันเด้อ
เรียกไปแล้วไปแล้ว ไอไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหน
แถวนี้โหลดห่างมันนี่นะอยู่ในเฮือนเฮาเอ้ยห่างมันอยู่ในเฮือนเฮาเอ้ย
ไปแล้ว
เซ็ตอยู่ในเฮือนเฮา
ไปแล้ว
น่ะน่ะอยู่ในตา
เดี๋ยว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 หากันอยู่นี่เด้อ
อีพี่ไม่ใช่
มันสิไปทางไหนเนาะ
อยู่ในเฮือนข่อย
โอ้ก้นบางใหญ่เนาะไอ้เนาะมันต้องเอาเมื่อเฮือนมันแน่นอนนี่นะ
มึงดู
อ่าเป็นหนึ่งพี่น้องเป็นหนึ่ง
อย่ามันเลยอย่าให้มัน
ตามเด้อตามเด้อ
มาตามมัน
เออบ่ตามบ่
อืม
เออเจ้าก็บ่ได้ย่านบ่ต
ไม่ป่าเป็นต่อนะ
ฮะ
ไม่ป่า
ไม่ป่า
เอ้ย
โอ้ยเนาะ
เราก็จะกินซีนคือกัน
เราอยากกินสิ่งกันเออ
ไปจูเดือนเราเอาต่อตัวเราเจ็บอ่ะ
ยังยังยังมันมันมันต้องกินมึงก่อนได้ อ่ามันต้องซีมมึงก่อน
ต่อมีซับต่อได้แหละต่อ
ต่อยัง
ต่อนอนเว้นก็มี
ตอนนอนเว้นก็มี
ต่อนอนกลางคืนก็มี
ตอนนอนกลางคืนพร้อม
แม่นแล้วต่อเป็นห่างเป็นอันนั้นแต่ให้แต่หัวโพนก็มีนะมันเป็นควัดควัดต่อคุม
ต่ออย่างนี้ อ๋อต่อคุม ต่อคุม สามเนาะแม่นความเอ่ยบาอยู่เด้
อยู่ใกล้ไปจักเนาะ
เบิ่งเด้อตามเด้อ ให้ไอ้ใบได้เป็นคนเล่นหันเนาะ เฮ้ยไปไปจบเด้อเฮ้ยเฮ้ยเตรียมตัวเด้อ เกือบเจ้าหนาวไหม
เขากินตาปลาล่ะ
อืม ข่อยกำลังอ่ารอเบิ่งน้ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันสิเบิดเลยนะ
ยังยังยัง อ่ามันมัน มันลมเนาะ อืม อ่า ไอ้เถิดเอาเป็นบ่ไอ้เถิด โอ
ค้อยที่สิจูด
เขาเอาบ่เป็นเหรอบ่เคยเอาจักเทื่อย่าน
คอยสิจูด ตอนนอนกลางคืนนะคอยเอาได้ตอนนอนกลางเว้นจูดกลางเว้นมันจะ ตอนนอนกลางคืนน่ะจูดกลางคืน
โอ
ถ้าตอนนอนกลางเว้นจูดกลางเว้น
้ แม่นบ่
นี่น่ะไปเลย
กลางคืนน่ะมันออกหากินต่อกลาง
เอา
ไปใช่
เว้นนอนกลางเว้นน่ะ
เอา
นี่นี่ นี่ใหญ่ตัวนี้ได้
โอ้นี่เนาะ เอองาไม้เด้พี่น้องเอ้ยตามเบิ่งเด้อมันกำลังมันกำลังปั้นให้มันละเอียดนะ
แม่น
อืมมันยันตกเด้พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่เอ้ย
แซ่บ
คักเนาะโอ้ยกูระวังเด้อระวัง
อ้าปั่นคักอะไรเนาะ
มันปั้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันปั้น
ปั่นเสียมือห่าง
เออมันเสียมือหังมันเด้ เออ ซีนนี่ได้สาเหตุได้นี่ <laughs> เออเออกำลังได้นี่ไปได้บัดนี่ คนพี่น้องเอ้ยจะว่าอยู่ใกล้ๆจะว่าอยู่เฮือนนั่นนี่ปุ๊บโอ้
ไปด้วย
บ่เห็นดอกไง เนาะ บ่เห็น ยันป่าพูดหน่อยเนาะ
เรื่องแม่ป้าเชือกตานั่น เขาจะจัว
โอ้เนี่ยมันได้ได้มันก็มาอีกแล้วนี่ มันก็มาอีกพูดเฮาพูดได้ว่ามันไปทางนั้นบัดนี้เนาะ เออมันมันอยู่พุ่นบัดนี้ เออ เขาต้องเขาต้องมัดถุงยางไงมัดมัดถุงยางซาซาบ่จิดอก มัดถุงยางใช้ซีนน่ะนะ อ่ามัดถุงยางใช้ซีนนี่ก็เฮาเฮาเห็นถุงยางก็ปิวเพลงเพลงเพลงไปนะ ชาชาบ่จิตเคยเห็นดอกว่า อืม อันนี้คือนางต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ทันเที่ยว
บ่ได้พ่อผมกินนี่นะ อืม
เอาน้ำนี่เอาไว้
อืม
บ่ไม่ได้อยาก
เออ
กินลีนปลาก่อน
กินดินปลาก่อนอืม ยังสิบ่เบิดอีกบ่ดิเฮ้ยยังบ่เบิดอยู่ อื
ยัง
ม
มากินแต่ลีนมัน
กินแต่ดินมันแน่ ทั้งทั้งไอน้ำแน่บาดนี้เนาะ
อืม
อืม
<coughs>
อิ่มบ่บัดนี้
นั่งปิ้งอีกเฮ้ย ปิ้งอีกปลานะ
พูนปลาก็อยู่พี่เอ้ยนะปลาก็อยู่ตารางนี่เอาอีกได้ไหม
ขอไปจี้กินซีนก่อน
เออ เพิ่นมีซีนเด้เนาะ ถึงเวลากินเพิ่นได้บาทนี่ได้ อ่าบ่ได้ให้เรือหยังพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่น ฮ่า
ไอ้เลิศ ไอ้เลิศ
ยังนี่
เจ้ายังน่ะ
แล้วพักผ่อน
ข่อยอยากกินลูกซีนเฮ็ดซีนก็ได้ลูกซีน
แม่นใช่ปะ
แม่น
อืม
เอาไปพักแล้วตามตามแล้วก็ลวกน้ำร้อนมัน ไอ้ลูกซีน
โอ้ เด้อ
ลูกซีนไก่ก็ได้ลูกซีนเป็ดก็ได้ลูกซีนหมูลูกซีนม้ามีหมด
สินมาก็มี
ลูกซีนงัวลูกซีนควายก็มี
มีใช่ปะ เนาะ เอาเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ากินหลายพอสมควรมื้อนี้เนาะลาบซีนเนาะ แซ่บอยู่ล่ะ
แซ่บอยู่
แซ่บเนาะ พากันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะหลายผู้หลายคนเบิ่งอยู่ในคลิปอยู่ก็ได้บ่จิตเองก็ได้เนาะแต่ว่ามาบ่ทัน อ่าไปเวียกอ่าทางไกลแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หอมแก้มผัวกันเลยไป
อ่า อืม
ไป หอมแก้มผัวกัน
ก็ไม่ได้เห็น
อืม เอาจี้
ไปห้องแก้มพัวคอยกัน คอยห้องมาลี่แรกก่อย
เออ จี้ถิ่มได้บ่นี่ เออ เอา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  จีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ จะได้เฮาทั้งสามีนะ เอ้ยไปเอ้ย
เลย
สิได้กลับได้ได้
เลยจักโมงเลย
เออ เดี๋ยว
สี่โมง
สี่โมงนี่เด้
สี่โมงเลยเมื่อส่งดีด้า
แมน
มื้ออย่าคิดพัดอย่าอย่าผิดคำสัญญาเด้อ
โอเค โอเค อ่าบ่ผิดกับบ่ผิดเด้อ
โอเค
เอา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 พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาคือสิประมาณนี้แหละเนาะอ่าทางบ่จิเด้งก็จะได้จบคลิปก่อน อ่าก็คือว่าพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็ได้ อ่าเวียกการงานมื้อนี้บ่ได้อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอดีว่า ทาง อันน่ะ อ่ามื้ออื่นพุ่นแหละอ่ามื้อนี้ก็มาบอกทาง อ่าเอ้ยเอ้ยใบเพิ่นเนาะกับทางไอ้เทิดเพิ่น อ่าพอดีว่ามี อ่า เงินเนาะอ่าพากันซื้อของอยู่ของกินมาคือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นอ่ามื้อนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปซั่นเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮง อ่าได้พี่น้องที่ว่าติดตามรับชมคลิปของทางบ่จิตอยู่ปัจจุบันนี้ก็ได้ อ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการอ่าซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญก็ขอขอบคุณเนาะอ่าทางแม่ เพ็ญเนาะอ่าอยู่ทางฝั่งไทย อ่าจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อเนาะให้ทางลูกเอง อ่าเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะอ่าเราติดตามเบิ่งว่ามื้ออื่น อ่าบรรยากาศสิเป็นจังไดเนาะอ่าเราสิเครียดสิให้อารมณ์เสียหรือว่าอารมณ์ดีก็รอเบิ่งรอชมไปเนาะอ่ามื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮง เด้อพี่น้องเด้อ